สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ผู้ติดตามใน Facebook ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel นะครับ หาทำไปเรื่อยฮะ Street HO วันนี้นะครับ ก็แต่ละยี่ห้อของขอพ่วงนะครับแต่ขอพ่วงนะสำหรับ Scale HO นะครับ ของทางค่ายทางสหรัฐอเมริกาเขาเนี่ยนะว่าสายการเดินรถของอเมริกาเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะตะขอแบบ journey นะครับเป็นลักษณะแบบมือเกี่ยวกันแบบนี้ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เขาแบบ realistic อะนะฮะเขาทำแบบเหมือนจริง แต่ทีนี้ด้วยความที่เหมือนเสมือนจริงเนี่ย มันจะมีอยู่ค่ายหนึ่งเลยที่เขาทำเหมือนมากกว่าคือด้านขวานะครับ ก็คือเป็นของค่าย Scale Train นะ Scale Train ที่ไม่ว่าจะเป็นRivet Culture นะครับ หรือว่าจะเป็น Classic Kit หรือว่าเป็น Operator ก็แล้วแต่นะครับตะขอพ่วงเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบโลหะนะด้านขวาเนี่ยนะครับ โลหะนะเป็นโลหะนะ เป็น die cast นะครับ เป็นเหล็กหล่อขึ้นมาเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยด้านซ้ายกับด้านขวาก็จะเป็นคนละยี่ห้อกันนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นของค่าย Welter นะครับ แล้วเขาก็จะมีลักษณะขอพ่วงเป็นแบบโลหะเช่นกัน แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ อย่างเช่นในส่วนของสปริงสปริงเล็กๆ ด้านนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยผมจะบอกว่าแทบจะทุกคันช่วงหลังมาเนี่ย ผมจะใช้วิธีการหยอดกาวไว้ได้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งของตะขอของสปริงตะขอพ่วงไว้เสมอนะฮะเนื่องจากว่าพอชุดหลังมาเนี่ยเราทำขบวนหรือว่าวิ่งวนไปใน layout สักพักหนึ่งครับ พอวิ่งมาดูพอเริ่มมาดูอีกทีหนึ่งเอ้าเนี่ยสปริงหายไปไหนวะนะครับ ถ้าใครเล่นเล่น Scale HO นะครับ ของทางค่ายอเมริกาจะสงสัยว่าอยู่ๆบางทีสปริงหายไปเฉยๆก็มีนะครับ เกิดจากการที่ตอนเวลาเข้าโค้งนะครับไอ้เจ้าตัวตะขอตรงนี้มันจะเกิดการขยับและให้ตัวได้ พอขยับและให้ตัวได้ปุ๊บเนี่ยยิ่งโค้งแคบๆเนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหาเยอะมากนะก็คือเวลาที่มันเบียดออกมาปุ๊บแล้วบางทีเนี่ยสปริงเนี่ยมันไม่เข้าร่องเดิมของมัน บางทีมันก็กระเด็นหลุดหายไปเฉยๆก็มีนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จริงๆสปริงเนี่ยฝั่งของ Scale Train เขาก็มีนะครับเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้อยู่ด้านนี้เห็นไหมฮะนะก็จะเป็นสปริงแบบเล็กๆเลยเล็กมากนะครับ เล็กมาก อันนี้ผมซูมเข้าไปแล้วนะคูณไปที่ 2.5 เท่าเลยนะเป็นอันนี้ผมใช้กล้องโทรศัพท์ iPhone ถ่ายนะครับเพราะนั้นมันอาจจะมีการสั่นไหวนิดนึงเวลาปลดนะครับ เรื่องของการปลดนะฮะก็ถ้าเป็นไม้เสียบลูกชิ้นของผมเนี่ยก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นธรรมดา แล้วใช้วิธีการเหลาปลายนิดนึงปลดปุ๊บเนี่ย มันจะยังไม่หลุดออกง่ายสักเท่าไหร่นะครับนี่ลักษณะแบบนี้ อันนี้เนี่ยคือหลุดแล้วเห็นไหมฮะหลุดแล้ว นี่คือกรณีของตะขอพ่วงแบบ จากค่าย Scale Train นะครับ และนี้เป็นค่าย Welter ก็ยังสามารถที่จะ ใช้งานร่วมกันได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกว่าเวลาที่ผมรีวิวทุกครั้งผมจะดูเรื่องของความสูงของตะขอพ่วงเนี่ย ถ้าเขามีการเหลื่อมหรือสูงต่างกันมากปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดปัญหาทันทีเวลาที่เราวิ่งแล้วเป็นหลังเต่า นะครับ เวลาใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ อาจจะเวลาตอนเข้าขบวนอาจจะต้องกระแทกนิดนึงนะครับ มันถึงจะเข้าล็อกสำหรับ Welter กับ Scale Train นะ ตะขอพ่วง Welter เนี่ยจะไปเหมือนกับของทางอันนี้นี่ A-line ตัวนี้เป็นของ Intermountain นะครับ Scale Train เนี่ย เขาจะใช้ตะขอพ่วงต่างจากตรงนี้ จุดที่ต่างกันอีกก็คือจะมีเรื่องของตัว magnet นะตัว magnet ตัวนี้นะครับร้านเขาจะสามารถปลดตะขอด้วย magnet ได้ แต่ Scale Train ไม่สามารถทำได้นะเพราะเขาเน้นเรื่องของ ตัว ความสมจริงความ realistic นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัว ตะขอพ่วงที่เป็นของทางค่าย Welter ทั้งคู่เห็นไหมครับ เขาจะเข้ากันได้แบบสนิทพอดีนะแล้ววิธีการปลดออกของเขาจะค่อนข้างง่ายมาก ไม้เสียบลูกชิ้นอาจจะต้องนั่นนิดนึงนะครับเนี่ยแค่นี้หลุดแล้ว แต่ของ Scale Train เนี่ยเป็นอะไรที่ปลดยากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ Scale Train จะปลดขอพ่วงเนี่ยอาจจะขัดใจหลาย ๆ ท่านนะ ผมเชื่อว่ามีหลาย ๆ ท่านขัดใจอยู่เหมือนกันนะสำหรับตะขอพ่วงของ Scale Train นะ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูครับ อันนี้ก็เป็นจากค่ายของ Welter เหมือนกันนะ เห็นไหมครับ ตะขอพ่วงเขาจะคล้าย ๆ กัน อันนี้ของทาง Intermountain นะ อันนี้คันนี้นะครับจะเป็นของ Access Rail นะครับ Access Rail เนี่ยเขาก็จะมีความคล้าย กับWelter อยู่พอสมควร นะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะมีเรื่องของลวดลายของตรงขอพ่วง Journey ของเขา นะฮะเนี่ย เขาก็จะใส่มาคล้ายๆของ Scale Train แต่ว่าเขาก็จะเป็นตะขอพ่วงแบบ magnet นะครับ สามารถปลดด้วยแม่เหล็กได้ นะฮะ อ่ะทีนี้มาเป็นตะขอพ่วงของ Scale Train ด้วยกันเอง อันนี้เป็นแบบ สีดำนะครับ สีดำที่เป็นแบบโลหะล้วน นะ ถ้าดูดีๆก็จะมีสปริงเหมือนกันนะครับ มีสปริงเหมือนกัน เวลาปลดนะครับ เนี่ยปลดเฉยๆอย่างเงี้ยไม่หลุด นะ ปลดแบบเฉยๆอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยหลุดหรือหลุดยาก แต่อันเนี้ยผมมองว่าที่เป็นรถของ coil car นะครับ ที่เป็นรถเหล็กม้วนเนี่ย อันเนี้ยตัวเนี้ยก็ถือว่ายังปลดง่ายอยู่นะครับ ในส่วนของรถจักรนะครับ รถจักรก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ฝั่งขวานี่จะเป็นของ Welter นะครับ Welter Mainline นะฝั่งซ้ายก็จะเป็นของ Scale Train นะครับ Scale Train ที่เป็นRivet Culture เลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะซึ่งตามสไตล์ของ Welter ก็ยังคงสามารถปลดง่ายอยู่นะครับ เนี่ย ก็ยังปลดง่ายๆอยู่เห็นไหมเนี่ยหลุดแล้วนะครับ เวลาต่อก็ เข้าแบบง่ายๆเหมือนกันอาจจะต้องกระแทกนิดนึงนะครับ เหมือนของจริงเลย แต่กระแทกในที่นี้บางทีกระแทกซะแรงเลยบางทีก็ไม่เข้านะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะ อ่ะตัวนี้นะครับคันนี้เนี่ยเป็น ค่าย Scale Train เหมือนกันนะ เป็น Rivet Culture ทั้งสองคันเลย เป็นรถจักรSD 40-2 นะครับ ซึ่งความสูงเขาแน่นอน ถ้าเป็นยี่ห้อหรือแบรนด์เดียวกันผมไม่ค่อยห่วงนะครับ เพราะว่าเขาจะเข้ากันได้พอดี ข้อดีของ Scale Train อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเห็นไหมครับ ความเสมือนจริงของตัวตะขอพ่วงของเขาเนี่ยผมมองเลยนะ ว่าเหมือนจริงมากนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องเวลาปลด บางคันก็ปลดง่าย บางคันก็ปลดยากนะครับ เนี่ยจิ้มลงไปผมยังเอามาให้จิ้มลงไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นวิธีการปลดนะครับ ต้องใช้วิธีการกดเข้าไป เนี่ยต้องให้รถมันกดเข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการ แงบออกแบบนี้ แล้วก็ดันออกแบบนี้นะครับ ถึงจะหลุดเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิด สวมเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วจะใช้วิธีการจิ้มแล้วปลดอย่างเงี้ยเนี่ย อย่างเงี้ยไม่ออกนะครับ ข้อดีของตะขอพ่วง Scale Train ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คือมันจะหลุดเองได้ยากมากนะครับ มันจะไม่ค่อยหลุด ต่อให้สปริงเขาหลุดนะที่ผมบอกเนี่ยถ้าสปริงเขาหลุด ไม่ค่อยหลุดนะครับ มันจะไม่ค่อยหลุด เวลาจะปลดนะครับ ต้องกดให้มันแนบแบบนี้เลย แล้วแงบออกด้านข้างแบบนี้เห็นไหมครับ ถึงจะหลุด เนี่ยคือตะขอ Scale Train แต่การที่มันจะหลุดกันได้นะครับ จะหลุดกันได้จริงๆเลย คือมันจะต้องมีความเหลื่อม ระหว่างตะขอพ่วงเนี่ยมันจะเหลื่อมฝั่ง คันนำคันตามเนี่ยเหลื่อมกันสูงๆมากๆเข้าพอไปเจอหลังเต่าปุ๊บก็หลุดได้เหมือนกันนะครับ ส่วน อันนี้เป็นค่ายจาก Athearn นะครับ Athearn Genesis นะ Genesis ใช้คำว่าทั้งคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นตะขอพ่วงเขาจะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะครับ ก็แน่นอนครับแบรนด์เดียวกันผมไม่ค่อยห่วง แต่ทีนี้เนี่ยAthearn เนี่ยนะครับ ไม่ว่าตะขอที่จะเป็นแบบ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นGenesis หรือจะเป็น Roundhouse หรือว่าจะเป็นReady to Roll เนี่ยเขาจะมาคล้ายๆกันหมดนะฮะ เหมือนกันเลยแทบจะแบบเดียวกันเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็จะมีลายเหมือนกันนิดหน่อย แต่ในส่วนของทาง Ready to Roll หรือว่าจะเป็น Roundhouse เนี่ย ตะขอพ่วงเขาจะเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกหล่อมา ส่วนถ้าเป็น Genesis เนี่ยเขาจะเป็นโลหะมานะครับ จะมีสปริงเห็นได้อย่างชัดเจน ข้อเสียของตะขอพ่วงของ Athearn เนี่ย ถ้าสปริงหลุดนะครับ สปริงตัวนี้หลุด ผมไม่ได้ใช้ขาตั้งนะครับต้องขออภัยนะมันจะไหวๆนิดนึง สปริงตัวนี้หลุดเนี่ยเวลาที่เขาชนไปแล้วปุ๊บตะขอเปิดเนี่ย มันจะไม่ล็อกอัตโนมัตินะครับนี่คือข้อเสียของเขาเลยและที่สำคัญเลยคือเขาปลดง่ายมาก จิ้มลงไปแบบนี้ปุ๊บหลุดแล้วเห็นไหมพลิกนิดเดียวนะครับเนี่ยหลุดแล้ว แค่นี้เลยนะครับแค่นี้จริงๆ เนี่ยแค่นี้หลุดแล้วแล้วตอนใส่นะครับตอนใส่เขาไม่ต้องกระแทกอะไรเยอะครับค่อยๆวิ่งเข้ามา เนี่ยแค่นี้เข้าแล้วครับจบ นะฮะนี่คือข้อดีของเขาส่วนข้อเสียของเขาอย่างที่บอกครับถ้าสปริงหลุดนะสปริงหลุดมีปัญหาเลยทันที อันนี้จะเป็นของทางค่าย Scale Train ครับฝั่งซ้ายนะด้านซ้ายเนี่ย Union Pacific จะเป็นของ Scale Train Classic Kit นะทีนี้เนี่ยตะขอพ่วงเขาจะเป็นพลาสติกนะครับเพียงแต่ว่าเขาก็จะไม่มี magnet นะไม่มี magnet แบบฝั่งขวาฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นของ Artel นะครับเหมือนกันนะเป็น Artel เหมือนกันแต่เป็น Ready to Roll นะครับจะเป็นลักษณะนี้ซึ่งจริงๆแล้วเขาสามารถที่จะใช้งานหรือทำงานร่วมกันได้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าความต่างระดับตรงนี้มันไม่สูงมากหรือต่างกันเยอะมากนะครับก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ ซึ่งตะขอพ่วงของ Scale Train ที่เป็น Classic Kit นะครับหรือว่าเป็น Operator เนี่ยค่อนข้างที่จะปลดง่ายนะครับเขาจะคล้ายๆกับของ Artel เลยนะครับเขาจะปลดง่ายแล้วก็เข้าง่ายมากนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ค่าย Scale Train นะครับทั้งคู่เลยนะซึ่งเป็น tank car นะครับเนี่ย เป็น tank car Trinity นะครับของค่าย Scale Train นะครับสำหรับ tank car ตัวนี้เป็น Rivet Culture นะครับ Rivet Culture เนี่ย เป็นโลหะนะครับตะขอพ่วงเป็นโลหะแล้วก็สปริงตัวเนี้ยผมบอกเลยนะว่าเขาทำมาดีนะตัวเนี้ย ดียังไงดีตรงที่ เขาเป็นลักษณะเหมือนกับแบบว่าตัวล็อกตะขอตัวเนี้ยไอตัวล็อกสปริงตัวเนี้ยนะเขาใส่เข้าไปแล้วมันค่อนข้างแน่น มันไม่ค่อยหลุดนะครับมันไม่หลุดเลยดีกว่าเขาใส่ไปแล้วเหมือนแบบเขาทำมาฟิตพอดีแล้วแน่นนะครับในส่วนของทาง Welter เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย Welter นะครับตัวนี้ Welter ตัวเนี้ยผมก็แอบหย่อนกาวไปฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายนี่เป็นของ Artel นะครับอันนี้ก็หย่อนกาวไปนิดๆเหมือนกันครับฝั่งซ้ายนะครับมันถึงจะอยู่นะ ก็ลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งการปลดเนี่ยตัวนี้จะยากมากเพราะว่าเขาจะมีตัวนี้ตัว บังไอ้ตะขอพ่วงเนี่ยไม่ให้มันหลุดออกจากกันนะครับ ลักษณะผมใช้คำว่า อาจจะมองยากอ่ะดูฝั่งนี้แล้วกันนะครับนี่ ซูมเข้าไปนี่เห็นไหมเขาจะมีแง่งขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วมันไว้สำหรับบังนะครับ บางทีเนี่ยผมยกออกเนี่ยยังติดเลยไม่หลุดเห็นไหมครับมันจะไม่หลุดนะเพราะนั้นเนี่ย เวลาที่เราจะ จะ ปลดตะขอพ่วงจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่ยกกันอยู่แล้วปกติถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะปลดเราต้อง ปลดอย่างเงี้ยเอาไม้เนี่ยผมเอาไม้จิ้มลงไป บิดแล้วยังไม่หลุดเลยนะครับเนี่ยไม่ค่อยหลุดเหมือนกัน แต่อย่างเงี้ยยังหลุดง่ายถือว่าหลุดง่ายมีหยักใยด้วยอุ้ยตายแล้ว จริงๆวิ่งอยู่นะครับผมเล่นผม วิ่งบ่อยมากมีหยักใยด้วย <laughs> เนี่ยยังถือว่ายังหลุดง่าย แล้วเวลากระแทกก็แทกเข้าง่ายนะครับ ทีนี้บางคันเนี่ย บางคันนี่ก็ไม่หลุดเหมือนกันนี่อย่างคันนี้เดี๋ยวผมลองดูนะหลุดไหม บิดยากนะครับบิดยากมาก ยากเลย วิธีเดียวเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนรถจักรเมื่อกี้เลย ดันไปให้สุด ดันให้สุดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับถึงจะหลุดเห็นไหมครับเวลาใส่ก็เหมือนเดิมนะกระแทกกัน เข้าไปก็จะใช้งานได้เหมือนกันลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับในเรื่องของตะขอเจอร์นี่ในรูปแบบของ HO Scale นะของทางฝั่งอเมริกาเขานะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ทีนี้เนี่ยมีคนถามผมมาเหมือนกันว่าพี่ครับทำไมต้องวัดว่าตะขอพ่วงเนี่ย มันสูงต่ำต่างกันยังไงผมเคยพูดไปในคลิปรีวิวหลายๆหลายๆคันเลยนะว่า มันจะเป็นลักษณะเหมือนหลังเต่า ผมไม่ดูว่าหลังเต่าคืออะไร อย่างรางรถไฟเนี่ยเห็นไหมครับ คุณเห็นอะไรไหม เนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยที่เรียกว่าหลังเต่าเห็นไหมครับ รางรถไฟถ้าจะทุกที่อ่ะมันจะไม่มีเขาเรียกอะไรนะมันจะไม่มีความเรียบของจริงก็เหมือนกันนะครับของจริงเนี่ย ของทางอเมริกาเขาเนี่ยให้เทคโนโลยีในการทำรางดีขนาดไหน เขาก็จะไม่เรียบเสมอกันตลอดนะครับก็จะมีแบบดุกดักดุกดักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า มันต่างกันเยอะหรือว่ามันเหลื่อมกันเยอะ มันก็สามารถทำให้วิ่งวิ่งไปแล้วเนี่ยระหว่างขบวนอาจจะหลุดออกจากกันได้นะครับมันก็จะทำให้เราเสีย feeling ไปนั่นเองนะถ้าคนเล่น สเกลโมเดลรถไฟเนี่ยจะรู้ดีเลยนะครับตรงเนี้ย
และนี่ก็คือเหตุการณ์ครับที่มันเกิดขึ้นจริงนะที่หลายๆครั้งที่ผมทำคลิปรีวิวรถจักรแต่ละครั้งนะครับความต่างระดับของตะขอพ่วงของแต่ละยี่ห้อแต่ละชนิดมันจะมีผลตรงนี้แหละครับ นะ หลุดไปแล้วเห็นไหมฮะ เนี่ยแหละครับคือมันเป็นอีกประเด็นหนึ่งเลยนะสำหรับตะขอพ่วงของรถแต่ละคันพวก Rolling Stock Car หรือแม้กระทั่งรถจักรเองก็ตามทีครับ มันก็จะหลุดออกจากกันแบบนี้ไปเลยเวลาเจอหลังเต่าหรือความไม่เสมอของรางนั่นเองนะครับ
จริงๆแล้วนะครับสปริงเนี่ยมันหายไปแต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับอันนี้เป็นรถจากค่ายของ Scale Train Scale Train ที่เป็นแบบ classic kit นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของสปริงนะครับมันไม่ได้มีผล ซะทีเดียวที่ทำให้หลุดแบบเมื่อกี้นี้นะครับอย่างที่บอกสักครู่นี้เลยที่ผมแทรกเสียงเข้าไปนะครับคือ เป็นความต่างระดับผมใช้คำนี้แล้วกันเป็นความต่างระดับระหว่างรางเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่มันจะเป็นหลังเต่านะครับที่ผมบอก ถ้าเกิดมันเหลื่อมกันเยอะๆมากๆเข้านะครับเนี่ยคือตัวอย่างให้เห็นเลยมันจะหลุดแบบนี้เลยครับหลุดไปเฉยๆเลย แล้วก็ในขณะที่ตัว ขบวนที่เราทำเนี่ยนะครับ เราทำขบวนเนี่ยค่อนข้างยาว ประมาณ20คัน30คันอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย แล้วทีนี้เนี่ย ด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยจะหนืดมากนะครับใช้คำว่าหนืดมากๆเลยแล้วมันทำให้ตัวตะขอพ่วงตรงนี้เนี่ย มันเกิดการรับภาระพอสมควรแล้วมันทำให้เขาเรียกอะไรอ่ะ มันสามารถที่จะ เดี๋ยวนะมันจะสามารถที่จะแบบขยับขึ้นลงได้แบบนี้ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ ถอดออกมาแล้วปรับแต่งหรือแก้ไขไม่ให้มันขยับขึ้นลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเขาทำให้ตัวมาแล้วส่วนตัวผมเลยนะถ้าเกิดเราทำฟิกแบบนั้นเลยจริงๆอ่ะ คุณต้องระดับตัวรถเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นของ Intermountain นะครับรถคันนี้เนี่ย Intermountain ตะขอพ่วงจะเป็นลักษณะประมาณนี้เป็นโลหะ นะครับเห็นไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าทั้งฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยมันมีความต่างระดับกันอยู่จริงแล้วเรา fix ไม่ให้มันขยับขึ้นลงหรือให้ตัวได้เลย มันอาจจะเลวร้ายหรือแย่กว่านี้ก็ได้นะครับก็คือหลุดไปเลยง่ายๆเหมือนกันนั่นเองนะครับอีกหนึ่งสถานการณ์นะครับอันนี้เป็นรถจากค่ายเวลเทอร์นะครับเวลเทอร์ทีนี้ถามว่าสถานการณ์นี้คืออะไรที่ผมบอกคือสปริงถ้ามันหลุดไปสปริงจะมีผลตอนนี้ครับนี่ อันนี้สปริงหลุดหายไป เห็นไหมครับ ต้องยอมรับเลยนะผมก็ไม่รู้มันกระเด็นหายไปไหนแล้วมันเล็กมากนะก็เลยมองไม่เห็นนะครับ เวลาที่สมมุติว่าเราจะต่อขบวนฝั่งนี้เป็นรถของ Broadway Limited นะครับนะเป็นของ Broadway Limited นะ BLI นะครับ เวลาที่ ถอยรถเข้ามาปุ๊บ ปึ้มปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องล็อกโดยอัตโนมัติถูกไหมครับทีนี้สปริงไม่มีแล้วเกิดอะไรขึ้น อย่างเงี้ยเนี่ยปกติ แต่ถ้าดึงไปแล้วปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยนะมันหลุดเองเลยนะ มันไม่ได้เข้าทุกจังหวะนะครับแต่ถ้ามีสปริงเนี่ยเขาจะเข้าทุกจังหวะ นะครับอันนี้เป็นข้อมูล ผมใช้คำว่าข้อมูลสำหรับมือใหม่นะที่มีคนสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นสเกลโมเดลรถไฟนะครับในของทางยุโรปเนี่ยเขาจะเป็นตะขอพ่วงอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าใครชอบหรือสนใจเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟอเมริกา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นกรณีศึกษาไว้ นะเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่ได้เข้าทุกครั้ง นะฮะเนี่ยมันไม่ได้เข้าทุกครั้งกระแทกแรงๆก็ไม่เข้าเห็นไหมครับ เพราะนั้นเพราะถ้าเบาๆ ก็พอจะเป็นไปได้อยู่บ้างเนี่ยมันไม่ได้เข้าทุกครั้งเห็นไหมครับ มันก็จะทำให้เรา รู้สึกอารมณ์เสียกับมันได้เหมือนกันนั่นเองครับ
เอาละครับแล้วก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับ Nine on Street Channel นะครับหาทำมันไปเรื่อยนะครับ Street HO วันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของตะขอพ่วงนะครับที่ต่างชนิดต่างยี่ห้อกันนั่นเองนะซึ่งจริงๆมันมีทั้งโลหะ die-cast แล้วก็เป็นพลาสติกนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละยี่ห้อก็จะมีลวดลายมีความสมจริงหรือความ realistic เนี่ยที่ต่างกันออกไปด้วยนั่นเองครับและนั่นคือทั้งหมดครับสำหรับ Nine on Street Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับใน Street HO ในตอนหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีกก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับ